นี้ขอนำเสนอ โต้วเจี้ยงหยี เอาใบกะวานใส่จานหรือภาชนะที่ทนความร้อนได้ นำด้วยปลานิลวางทับลงไป เอาปลานิลไปนึ่ง ใช้ไฟกลางนึ่ง ยี่สิบ นาทีแล้วปิดฝาไว้ รอปลานิลสุก ตั้งกระทะใส่น้ำมันตามด้วยกระเทียมสับ หมั่นคนสม่ำเสมอ กระเทียมจะได้มีความเหลืองเท่าๆกัน แล้วจะไม่ไหม้ด้วย พอกระเทียมเจียวเหลืองได้ที่ ตักยกพักตะแกรงไว้ ให้สะเด็ดน้ำมัน ทำแบบนี้กระเทียมจะได้มีความกรอบ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใส่พริกแกงลงไป ผัดผัดคนคนให้แตกตัวสักเล็กน้อย ตามด้วยเต้าเจี้ยว คนส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นใส่เกลือลงไป น้ำตาล ชูรส พริกขั่ว คนส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นตามด้วยกระเทียมเจียวที่เราเตรียมไว้ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นเอาพริกกระเทียมราดบนตัวปลาได้เลยจ้า เราจะได้โต้วเจี้ยงหยี รสชาติเผ็ดเค็มหวานเล็กน้อย หอมกลิ่นกระเทียมจ้า ติดตามฉันสอนสูตรอาหารพิเศษนะจ๊ะ